ห้า สัญลักษณ์ที่ฟ้าประทานมาให้คนพิเศษ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ เชื่อว่าทุกคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าใครมีสัญลักษณ์บนฝ่ามือผู้นั้นจะเป็นเทวดามาเกิด และมักจะมีความพิเศษกว่าใครมีเงินมีทองมากมายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีโชคมีลาภชีวิตไม่ลำบากทำการสิ่งใดสำเร็จไปทุกอย่างซึ่งมันก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเราไม่สามารถบังคับให้ใครเชื่อได้นะครับ เอาเป็นว่าฟังแล้วก็ขอให้ท่านก็ใช้วิจารณญาณคิดวิเคราะห์การเอาเองนะครับว่าเชื่อได้มากน้อยแค่ไหนอย่างวันนี้ก็จะเล่าถึงห้าสัญลักษณ์บนฝ่ามือ ว่าสัญลักษณ์แบบไหนมีความพิเศษด้านใดไปฟังกันเลยนะครับ หนึ่ง คนที่มีดวงตาวิเศษบนฝ่ามือ คนผู้นี้เป็นคนที่เฉลียวฉลาดชอบการเรียนรู้ และมีโชคดี มีโชคลาภอยู่เสมอ สอง คนที่มีสัญลักษณ์พีระมิดหรือสามเหลี่ยมบนฝ่ามือ หมายถึงคุณคือผู้ที่มีจิตใจดีเป็นผู้ทรงพลังอำนาจและคุณต้องฝึกให้อภัยผู้อื่น จะทำให้เจ้าของมือมีความมั่งคั่งร่ำรวย สาม หากคุณมีสัญลักษณ์ผู้เยียวยาบนฝ่ามือก็จะหมายถึง คุณก็สามารถเป็นผู้ที่พูดให้แรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจ และช่วยเหลือผู้อื่นทางด้านจิตใจ ทำให้เขาผู้นั้นสบายใจได้คลายจากความทุกข์เพียงแค่ได้ยินคำพูดคำปลอบโยนจากคุณ สี่ คนที่มีสัญลักษณ์ดวงดาวที่เนินอังคารสูง คนที่มีแบบนี้บนฝ่ามือส่วนใหญ่เป็นคนฉลาด มีอำนาจจากความเฉลียวฉลาดของตน เมื่อมีความฉลาด ก็นำไปสู่อำนาจของเงินตราจึงทำให้คนเหล่านี้มีฐานการเงินที่ดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีกันเลยทีเดียว ห้า คนที่มีสัญลักษณ์กากบาทบนฝ่ามือ คุณก็จะเป็นคนที่มีคุณธรรมมีความยุติธรรมชอบทำบุญและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองยิ่งถ้าคุณสะสมบุญไปเรื่อยๆจะส่งผลให้คุณมีวาสนาที่ดีมีเงินทอง หมดหนี้หมดสิน เป็นอย่างไรกันบ้างครับฟังจบแล้ว ยกมือของตนเองขึ้นมาดูเลยว่าของคุณมีแบบใดตรงตามที่กล่าวมาหรือไม่อย่างไร ก็คอมเมนต์แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆอยู่รอดปลอดภัยมีชัยชนะกันทุกท่าน สำหรับคลิปนี้กระผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ